PDPC ผนึกพลังคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เผยแผนงานปี 2568 เน้นการเชื่อมโยงกรรมการของทุกหน่วยงานในเครือข่าย และขยายการให้ความรู้สู่ภูมิภาคทั่วประเทศ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เดินหน้าสร้างความตระหนักรู้ ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จัดกิจกรรมสรุปผลการดำเนินงานในรอบปี 2567 และเผยแผนงานในปี 2568 ในงาน PDPC Synergy for All ผนึกพลังคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ประสานทุกหน่วยงานในองค์กร รวมพลังปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน พร้อมประกาศนโยบายเชิงรุก แก้ปัญหาการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลอย่างยั่งยืน
ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับ การจัดกิจกรรมในวันนี้ PDPC Synergy for All ก็คือการผนึกกำลังด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศนะครับ ถือว่าในวันนี้เป็นกิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แต่วันนี้เราก็ได้ เรียนเชิญคณะกรรมการ ที่เป็นกลไกสำคัญอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการคุ้มครอง ซึ่งมีผู้แทนคือท่านอาจารย์คุณหมอนวนันท์นะครับ คณะกรรมการกำกับสำนักงาน ซึ่งมีผมและคณะนะครับเป็นคณะกรรมการกำกับสำนักงาน ส่วนคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญมีท่านอาจารย์ไพบูลย์ซึ่งเป็นผู้แทนมาร่วมให้ความเห็นให้ความรู้เรื่องของการผนึกกำลัง การที่เราจะสร้างความเข้มแข็ง หรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับ พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยเราจะเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกัน ในส่วนกลไกสำคัญตามที่เรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ ก็คือกลไกของคณะกรรมการทั้ง3คณะได้มีการมาผนึกกำลังกัน เพื่อกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อน ในการที่จะไปสู่การสร้างการยอมรับและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนให้ เป็นรูปธรรมนะฮะและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันนี้คือเจตนาและเหตุผลในการที่เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ท่านคะอยากให้พูดถึงนโยบายการบริหารงานในปี 68 นะคะท่าน
สำหรับในการบริหารงานซึ่งเป็นภาระหน้าที่สำคัญของคณะกรรมการกำกับสำนักงานนะครับ เราก็คงเน้นในเรื่องของ3ยุทธศาสตร์หลักนะครับ ก็คือ การ ป้องกัน การป้องปราม การผลิตกำลัง และการ พัฒนาในเรื่องของศักยภาพนะครับ ในเรื่องของการป้องกันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง การขับเคลื่อนในเรื่องของการให้ความรู้ ความเชื่อมั่นในเรื่องของ กลไกต่างๆ ที่จะทำให้สร้างการตระหนักรู้แก่ภาคประชาชนและทุกภาคส่วนนะให้เขามีภูมิต้านทานในการที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินอันมีค่านะครับ ส่วนการป้องปรามนั้นคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งใน ช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นกิจกรรมที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มความเข้มข้นในปีงบประมาณต่อไปนะครับ ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชน ส่วนการผนึกกำลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือการรวมพลังทุกภาคส่วนนะครับ ในการบูรณาการความร่วมมือที่จะร่วมกันที่จะให้ความเข้าใจสร้างความตระหนักรู้ รวมไปถึงสร้าง ความร่วมมือในเรื่องของการขับเคลื่อนการคุ้มครองข้อมูลของประเทศให้ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ และการพัฒนาศักยภาพนั้นหมายความว่าจะต้องให้สำนักงาน มี โครงสร้างมี องค์กรมีบุคลากรที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ในการที่จะเป็นเฟืองจักรสำคัญในการที่จะขับเคลื่อน สำนักงานรวมถึงกลไกการสร้างความร่วมมือต่างๆ รวมไปถึงการป้องกันหรือป้องปรามให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ครับก็จะมี ครับก็เป็นเรื่องของการยกระดับนะครับความเชื่อมั่นของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศนะครับ ทั้งในส่วนของเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างที่ท่านประธาน กรรมการกำกับสำนักงานได้ให้นโยบายแล้วนะครับการป้องกันป้องปรามผนึกกำลังนะครับเร่งให้ความรู้ทุกภาคส่วนนะครับเร่งให้ความรู้แก่ภาคประชาชนแก่หน่วยงานผ่านการ ความร่วมมือพันธมิตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะหรือเจ้าหน้าที่ทาง DPO นะครับหรือว่าความร่วมมือผ่านทาง MOU กับหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคมหาวิทยาลัยนะครับส่วนขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะมีการกระจายความรู้ส่วนต่างๆอย่างเข้มข้นนะครับจะมีการทำเรื่องของ Privacy Index นะครับที่จะมีการวัดระดับความ พร้อมนะขององค์กรนะครับว่าความระดับความ เรียกว่าเป็นความพร้อมของ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในองค์กรต่างๆแล้วก็ Privacy Index สำหรับประเทศนะครับตรงนี้ก็จะมีการดำเนินการเพื่อที่จะสามารถ รู้ว่าประเทศไทยนะครับใน sector ต่างๆนั้นนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆมีการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรนะครับเราจะเร่งดำเนินการในส่วนนี้มีการนำเอานวัตกรรมต่างๆมาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มกลางนะครับในการที่จะให้หน่วยงานภาครัฐมาใช้ครับหรือเราเรียกว่า GPPC นะครับในการที่จะ ทำให้หน่วยงานภาครัฐสามารถจะ ใช้บริการเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่สำนักงานจะนำขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันในการเข้ารหัสข้อมูลนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันในการที่จะเอาไปเช็คในส่วนของ คุกกี้หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆที่จะช่วยเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทางสำนักงานก็จะมีการเริ่มทำแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมาครับ
เห็นว่าจะมีการทำแอปพลิเคชันในการรับเรื่องร้องเรียนเพื่อช่วยเหลือประชาชนด้วยอะ
ครับตรงนี้ก็จะมีทำแอปพลิเคชันออกมาครับในการที่จะรับเรื่องร้องเรียนอย่างมีความประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งรวมถึงจะมีในส่วนของที่ท่านอาจจะเอาเรื่องของ AI เข้ามาช่วยนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ